วันนี้นะครับเราจะมาลองกินน้ำพริกนะครับ ที่เราสั่งมาเพราะเราเห็นรีวิวเยอะมากและน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะฮะก็จะมีเป็นน้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรกแมงดานะครับ น้ำพริกนรกแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับ และนี่ครับของที่เขาแถมมาฮะถ้าเราสั่งครบนะครับ เราจะได้ของแถมเป็นหนังไก่กรอบแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเริ่มจากหนังไก่กรอบกัน เป็นรสดั้งเดิมนะครับกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากน้ำพริกปลาร้าก่อนนะครับเราเอาหนังไก่กรอบที่เขาแถมมาเนี่ยจิ้มลงไปเลย นี่ฮะ อย่างนี้เลยครับทุกคนสะใจ เผ็ดกำลังดีครับ กลิ่นปลาร้าชัดมาก ใครที่ชอบน้ำพริกปลาร้าบอกเลยว่าแนะนำครับอันนี้ มาต่อไปครับ เราลองน้ำพริกนรกกันมั่ง ตักเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ขออนุญาตง้างครับไม่ถนัด นี่ เดี๋ยวใช้ช้อนนะ ตักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กินคู่กับหนังไก่กรอบ กลิ่นพริกตีขึ้นมาในจมูกครับ เนื้อปลาแน่นมาก ถ้ากินกับข้าวสวยบอกเลยว่า อร่อยมากฮะอันนี้ อันต่อไปครับ เป็นน้ำพริกนรกเหมือนกัน แต่เป็นน้ำพริกนรก แมงดาครับ นี่ครับ ให้มาแน่น ๆ แบบนี้เลย ตักขึ้นมาเหมือนกันนะครับแบบนี้ ใส่หนังไก่ลงไป ชิมดูฮะ
เผ็ดไหม
ถ้าเอาความเผ็ด
ทำถึงอยู่
ตอนนี้ปลาร้าเผ็ดที่สุด
เรารออันนี้ก่อน ก็จะเผ็ด
เดี๋ยวลองให้ครบก่อน แต่ว่า
ไม่ออก
กลิ่นแมงดา อร่อย มากครับ กลิ่นแมงดาชัดมาก ใครที่เป็นสายชอบกินน้ำพริกแมงดาบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับน้ำพริกนรกแมงดา มาเดี๋ยวต่อไปอันสุดท้าย
อันนี้อ่ะตาแดง
น้ำพริกตาแดง
โอ้สี
สีจะสดนะเนี่ยฮะแดง เนี่ยฮะตักเข้าไปเต็มๆ
ชอบตอนไหนที่สุด
เปรี้ยวอมหวาน เผ็ดกำลังดี
ส่วนตัว